สวัสดีครับ ผมแบงค์ปฏิทัศน์จากบริษัท BIGBOT เอ ไอ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมธุรกิจของคุณถึงควรเลือกใช้ระบบ Big Shop Loyalty Program โปรแกรมสะสมคะแนนที่จะช่วยยกธุรกิจของคุณให้เติบโตไปอีกขั้น หลายคนอาจจะคิดนะครับว่าโปรแกรมสะสมคะแนนก็มันเหมือนกันหมด แต่สำหรับ Big Shop Loyalty Program นั้นมีความพิเศษและแตกต่างไม่เหมือนใคร เพราะ Big Shop Loyalty Program ไม่ใช่แค่โปรแกรมสะสมคะแนนธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องมือทางการตลาดที่ครบวงจร ที่จะช่วยเพิ่มลูกค้าใหม่ๆ ให้กับธุรกิจของคุณ ด้วยคะแนนสะสมที่เรียกว่า BIGBOT Point ที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว เพื่อมาใช้บริการกับร้านค้าและธุรกิจของคุณ
ลูกค้าที่มีคะแนนสะสม BIGBOT Point เยอะ จะเลือกมองหาร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ BIGBOT Pay ที่เข้าร่วมกับ BIGBOT ก่อนเสมอ แน่นอนว่าร้านค้าหรือธุรกิจของคุณจะยิ่งสร้างความสำเร็จได้เหนือชั้นกว่าใคร และคุณลองนึกภาพตามผมดูนะครับ ลูกค้าของคุณจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้สะสมคะแนน รู้สึกว่าตัวเองได้รับการดูแลเป็นพิเศษ และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาจะยังบอกต่อเพื่อนๆ ด้วยการแจกโค้ดโปรโมชั่นให้กับเพื่อนของพวกเขาได้อีกด้วย นั่นหมายถึงการสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง และเติบโตอย่างยั่งยืน โดยที่คุณไม่ต้องออกไปหาลูกค้าใหม่ให้เหนื่อยเลยครับ
Big Shop ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของการสร้างความรู้สึกดีให้กับลูกค้าเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ
มีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ จะคอยกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าบ่อยขึ้น และการแนะนำเพื่อนก็จะช่วยขยายฐานลูกค้าใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาและเสียแรงในการทำการตลาดด้วยตัวคุณเองอีกเลย Big Shop ทำงานให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนมีทีมการตลาดมืออาชีพ คอยดูแลธุรกิจของคุณอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
และที่สำคัญที่สุด Big Shop Loyalty Program จะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาล โดยที่คุณไม่ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์ ไม่ต้องยิง ad โฆษณา โดยที่เราไม่รู้เลยนะครับว่าเงินที่เราจ่ายไปจะทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการที่ร้านค้าเราหรือไม่
แต่ Big Shop ให้คุณใช้งานระบบได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ขายได้ก่อนค่อยแบ่งกำไร แต่หากไม่มีลูกค้าจาก BigBot มาใช้บริการ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ Big Shop มาพร้อมกับเครื่องมือครบวงจร ตั้งแต่ระบบจัดการหลังบ้านที่ใช้งานง่าย มีระบบ จี พี เอส นำทางลูกค้ามาถึงหน้าร้านของคุณ มีระบบรีวิว ระบบแจ้งเตือนยอดขาย และอื่นๆอีกมากมายที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ Big Shop Loyalty Program ให้คุณใช้งานระบบได้ฟรีๆ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขายได้ก่อนค่อยให้ส่วนลดกับทางระบบนะครับ แต่หากไม่มีลูกค้า BigBot ไปใช้บริการที่ร้านค้าของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย หากคุณต้องการเพิ่มยอดขายและขยายโอกาสให้กับธุรกิจของคุณ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ Big Shop Loyalty Program และมาสัมผัสกับประสบการณ์การสร้างความสำเร็จที่เหนือกว่าและแตกต่างที่ไม่เหมือนใครได้แล้วในวันนี้ที่ ไลน์ แอด แอท Big Shop หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ